พระพากุลเถระ คลอดจากท้องคนเข้าไปอยู่ในท้องปลา เอตทัคคะในทางผู้ไม่มีโรคาพาธ ประวัติของท่านมีดังต่อไปนี้ ตอนที่หนึ่งคลอดจากท้องคนเข้าไปอยู่ในท้องปลา เมื่อท่านคลอดออกจากครรภ์ของมารดาได้5 วันบิดามารดา รวมทั้งวงศาคณาญาติได้จัดพิธีมงคลโกนผมไฟและตั้งชื่อให้ท่าน และมีความเชื่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษว่า ถ้านำเด็กที่เกิดใหม่ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคา แล้วจะทำให้เป็นคนไม่มีโรคเบียดเบียนและมีอายุยืนยาว พี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายจึงได้นำท่านไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาซึ่งนับถือกันว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อนั้น ขณะที่พี่เลี้ยงกำลังอาบน้ำให้ท่านอยู่นั้นมีปลาใหญ่ตัวหนึ่งแบกว่ายมาตามกระแสน้ำเมื่อมันเห็นท่านแล้วคิดว่าเป็นก้อนเนื้อจึงฮุบท่านไปเป็นอาหารแล้วกลืนลงท้อง อาจเป็นเพราะท่านมีบุญญานุภาพมากแม้จะถูกอยู่ในท้องของปลาก็มิได้รับความทุกข์ร้อนแต่ประการใด เป็นเสมือนว่านอนอยู่ในสถานที่อันสุขสบาย ส่วนปลานั้นก็ไม่สามารถจะย่อยอาหารชิ้นนั้นได้ จึงมีอาการเร่าร้อนทุรนทุรายกระเสือกกระสนแบกว่ายไปตามกระแสน้ำ จนถูกชาวประมงจับได้และขาดใจตายในเวลาต่อมาเนื่องจากเป็นปลาตัวใหญ่ ชาวประมงจึงพร้อมใจกันนำออกเร่ขายเพื่อนำเงินมาแบ่งกันชาวประมงเหล่านั้น ช่วยกันนำปลาออกเร่ขายทั้งในหมู่บ้านและในตลาดก็ไม่มีใครสามารถจะจ่ายเงินเป็นค่าซื้อปลาได้ ขณะนั้นภริยาเศรษฐีในเมืองพาราณสีผ่านมาพบ จึงได้ซื้อปลานั้นไว้ด้วยหวังจะนำไป แจกจ่ายให้แก่บริวารและเมื่อให้จัดการชำแหละท้องปลาแล้วสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของทุกคนก็คือ เด็กทารกที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนเมื่อหายตกตะลึงแล้วก็อุ้มเด็กออกจากท้องปลา ชำระร่างกายให้สะอาดแล้วเด็กทารกนั้นเป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใสน่ารัก ภริยาเศรษฐีดีใจสุดประมาณเพราะตนเองก็ยังไม่มีบุตร จึงพูดขึ้นด้วยเสียงอันดังในท่ามกลางฝูงชนว่า เราได้บุตรแล้วเราได้บุตรแล้ว และได้รับเลี้ยงทารกนั้นเป็นอย่างดีประดุจบุตรแท้ๆในอุทรของตนเอง ตอนที่สองลูกใครกันแน่ ข่าวการที่เศรษฐีในเมืองพาราณสีได้เด็กจากท้องปลาแพร่สะพัดไปทั่วอย่างรวดเร็ว ฝ่ายมารดาบิดาที่แท้จริงของเด็กนั้นอยู่ที่เมืองโกสัมพีได้ทราบข่าวนั้นแล้วจึงรีบเดินทางมาพบเศรษฐีเมืองพาราณสีทันทีได้สอบถามเรื่องราวโดยตลอดแล้วจึงกล่าวว่า นั่นคือบุตรของเรา พร้อมกับชี้แจงแสดงหลักฐานเล่าเรื่องราวความเป็นมาโดยละเอียด แล้วเจรจาขอเด็กนั้นคืนฝ่ายเศรษฐีเมืองพาราณสีแม้จะทราบความจริงนั้นแล้วก็ไม่ยอมให้คืน เพราะถือว่าตนก็ได้มาด้วยความชอบธรรมอีกทั้งมีความรักความผูกพันในตัวเด็ก ซึ่งเปรียบเสมือนลูกที่แท้จริงของตนทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ จึงพากันไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสีเพื่อให้ทรงช่วยตัดสินคดีความให้ พระเจ้าพาราณสีได้ทรงสอบสวนทวนความทราบเรื่องโดยตลอดแล้ว ทรงพิจารณาวินิจฉัยให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่าย ด้วยการตัดสินให้ทั้งสองตระกูลมีสิทธิ์ในตัวเด็กทารก นั้นเท่าเทียมกันให้ทั้งสองฝ่ายผลัดกันเลี้ยงดู สุดแต่จะตกลงกำหนดระยะเวลาตามความพอใจของทั้งสองฝ่าย ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้นามว่าพากุละ แปลว่าคนสองตระกูล เพราะท่านเจริญเติบโตในตระกูลเศรษฐีทั้งสองตระกูลตระกูลละครึ่งปี ท่านมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขตามวิถีชีวิตฆราวาส ด้วยความอุปถัมภ์บำรุงของตระกูลทั้งสองนั้นจวบจนอายุถึง 80 ปี ตอนที่ 3 เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา สมัยหนึ่ง เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จอุบัติขึ้นในโลกได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เที่ยวประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนให้ประชาชนได้บรรลุมรรคผลตามอำนาจวาสนาบารมีของตนตน เสด็จมาถึงยังเมืองสาวัตถี พากุละพร้อมด้วยบริวารได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและรับฟังพระธรรมเทศนาเกิดศรัทธาเลื่อมใส ตั้งใจอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาจึงกราบทูลของบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ประทานให้ตามประสงค์และ ประทานพระโอวาทอันเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จากนั้นท่านได้ปลีกตัวไปสู่สถานที่อันสงบสงัดเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียร ท่านอุตสาหทำความเพียรอยู่7 วัน ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตอนที่ 4 ได้รับยกย่องว่า เป็นผู้ไม่มีโรคาพาธ เมื่อท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้ช่วยแบ่งเบาภาระทางพระพุทธศาสนา ในการอบรมสั่งสอนพุทธบริษัท และท่านเป็นผู้ปฏิบัติเคร่งครัดในธุดงค์ ข้อเนสัชชิกธุดงค์ คือ การสมาทานธุดงค์ด้วยการอยู่ในอิริยาบถ3คือยืนเดินและนั่งเท่านั้นไม่นอน และข้ออรัญญิกธุดงค์คือ การสมาทานธุดงค์ด้วยการอยู่ป่าเป็นวัตร ดังจะเป็นได้ว่าตั้งแต่ท่านบวชมานั้น ท่านไม่เคยจำพรรษาในบ้านเลย นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ที่ไม่มีโรคเบียดเบียน ไม่เคยให้หมอรักษาพยาบาล ไม่เคยฉันแม้แต่ผลสมออันเป็นยาสมุนไพรแม้แต่เพียงผลเดียว เพราะว่าท่านไม่มีโรคใดๆเลยนั่นเอง ทั้งนี้เป็นเพราะด้วยอานิสงส์แห่งการสร้างเวจกุฎีหรือส้วม และการถวายยาเป็นทานแก่พระสงฆ์เหตุการณ์ที่แสดงว่าท่านเป็นผู้อายุยืนยาวนั้น ได้มีเรื่องกล่าวไว้ใน กุลเถระชริยภูตสูตรแห่งคัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปนาถว่า ครั้งหนึ่งเมื่อพระพากุลเถระพักอาศัยอยู่ที่เวลุวันมหาวิหารเมืองราชคฤห์ขณะนั้นมี อเจลกท่านหนึ่งชื่อว่ากัสสปะ อเจลกคือนักบวชประเภทหนึ่งที่ไม่สวมเสื้อผ้าซึ่งเรียกว่า ชีเปลือย ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของท่านเมื่อสมัยที่ยังเป็นคฤหัสถ์ได้มาเยี่ยมเยือน และได้สนทนาไต่ถามพระเถระว่า ท่านพากุละท่านบวชมาได้กี่ปีแล้ว กัสสปะอาตมาบวชมาได้80 ปีแล้ว ท่านพากุละตลอดระยะเวลา80 ปีที่ท่านบวชมานั้น ท่านมีความเกี่ยวข้องกับ โลกิยธรรมกี่ครั้ง ท่านกัสสปะอันที่จริงท่านควรถามอาตมาว่าตลอดระยะเวลา80 ปีนั้นกามสัญญา คือความใฝ่ใจในทางกามารมณ์เกิดขึ้นแก่ท่านกี่หนแล้ว กัสสปะตั้งแต่อาตมาบวชมาได้80 ปี แล้วนี้อาตมามีความรู้สึกว่ากามสัญญาที่ว่านั้นไม่เกิดขึ้นแก่อาตมาเลย อเจลกกัสสปะได้ฟังคำของพระเถระแล้วกล่าวว่า เรื่องนี้น่าอัศจรรย์จริงๆและได้ สนทนาไต่ถามในข้อธรรมต่างๆจากพระเถระจนหมดสิ้นข้อสงสัยแล้วในที่สุดก็เกิดศรัทธา ขอบวชในพระพุทธศาสนาและได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อีกรูปหนึ่ง ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนเป็นเหตุให้ท่านมีอายุยืนยาวดังกล่าวมานี้ พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทาง ผู้ไม่มีโรคาพาธ ตอนที่5ปรินิพพานในท่ามกลางหมู่สงฆ์นั้น ท่านพระพากุลเถระดำรงอายุสังขารสมควรแก่กาลแล้ว ในวันที่ท่านจะนิพพานนั้นท่านนั่งอยู่ในท่ามกลางประชุมสงฆ์ ได้อธิษฐานว่า ขออย่าให้สรีระของข้าพเจ้าเป็นภาระแก่หมู่ภิกษุสงฆ์เลย ดังนี้แล้วท่านก็เข้าเตโชกสิณ ปรินิพพานในท่ามกลางหมู่สงฆ์นั้น พลันเปลวเพลิงก็เกิดขึ้นเผาสรีระของท่านจนเหลือแต่อธิธาตุ ซึ่งมีสีและสันฐานดังดอกมะลิตูม